สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับวันนี้ Daddy มีสูตรอาหารเหนืออร่อยๆแล้วก็ฮิตมากๆเมนูหนึ่งมาฝากเพื่อนๆกันนะครับนั่นก็คือเมนูแกงฮังเลครับ แกงฮังเลเนี่ยจะทำให้อร่อยส่วนประกอบหลักๆสำคัญมีอยู่สองอย่างนะครับนั่นก็คือน้ำแกงเนี่ยจะต้องหอมเข้มข้นแล้วก็กลมกล่อมนะครับส่วนเนื้อหมูเนี่ยก็จะต้องนุ่มชุ่มฉ่ำใช้เวลาเคี่ยวนานๆนะครับเคี่ยวไปเรื่อยๆไฟอ่อนๆจนเครื่องแกงเนี่ยมันแทรกซึมเข้าไปในเนื้อหมูนะครับรสชาติจะออกหวานเค็มแล้วก็มีอมเปรี้ยวนิดๆนะครับกลมกล่อมอร่อยมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยครับขั้นตอนต่อไปเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้นะครับอย่างแรกจะเป็นเนื้อหมูทั้งหมดสามกิโลกรัมจะแบ่งเป็นเนื้อหมูสันคอสองกิโลกรัมแล้วก็เนื้อหมูสามชั้นหนึ่งกิโลกรัมครับต่อไปเป็นพริกแกงฮังเลเราใช้ทั้งหมดสี่ร้อยกรัม Daddy จะลงสูตรพริกแกงฮังเลไว้ใน description หรือว่าใต้ข้อความนะครับเพื่อนๆสามารถไปดูได้ครับ แล้วที่ขาดไม่ได้ก็คือผงฮังเลนะครับสูตรนี้เราใช้ทั้งหมดสองซองครับ ต่อไปเป็นขิงอ่อนเราจะมาปอกเปลือกแล้วก็ซอยให้เป็นเส้นนะครับใช้ประมาณหนึ่งแง่งหรือประมาณหนึ่งถ้วยครับ ต่อไปเป็นถั่วลิสงใช้ประมาณหนึ่งร้อยกรัมจะคั่วหรือไม่คั่วก็ได้นะครับวันนี้ Daddy ไม่คั่วนะครับ สับปะรดหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมสับปะรดจะช่วยให้หมูเรานุ่มเร็วขึ้นแล้วก็น้ำแกงเนี่ยกลมกล่อมครับน้ำตาลอ้อยสองร้อยกรัมตัวนี้จะให้ทั้งความหวานแล้วก็ความหอมด้วยนะครับ ต่อไปผงปรุงรสหนึ่งช้อนโต๊ะซีอิ๊วดำหนึ่งช้อนโต๊ะเพิ่มสีสันแล้วก็เพิ่มความหอมด้วยครับ กระเทียมเราใช้กระเทียมไทยหรือกระเทียมจีนก็ได้นะครับประมาณสามช้อนโต๊ะครับน้ำมะขามเปียกสามทัพพีสามารถเพิ่มหรือลดได้นะครับเพราะว่าน้ำมะขามเปียกแต่ละที่เนี่ยความเปรี้ยวอาจจะไม่เท่ากันครับซีอิ๊วขาวสองทัพพีสุดท้ายน้ำเปล่าใช้ประมาณสองลิตรครับ ขั้นแรกเรามาเตรียมเนื้อหมูกันก่อนนะครับวันนี้ Daddy ใช้เนื้อหมูสันคอแล้วก็เนื้อหมูสามชั้นนะครับตัวเนื้อหมูสามชั้นเนี่ยเราจะต้องเลือกให้ชั้นของไขมันเนี่ยมันบางๆนะครับมันจะอร่อยมันจะไม่เยอะแล้วก็จะไม่เลี่ยนเกินไปครับเราจะมาหั่นเป็นลูกเต๋าชิ้นใหญ่ๆหน่อยนะครับเพราะว่าเวลาเราไปเคี่ยวเนี่ยหมูของเราเนี่ยจะได้ไม่เละนะครับแล้วก็ชิ้นใหญ่ๆเนี่ยเวลาเราทานเนี่ยมันจะอร่อยขึ้นครับ ต่อไปในส่วนของสันคอนะครับที่เราเลือกใช้ในส่วนของสันคอเพราะว่ามันมีความนุ่มชุ่มฉ่ำนะครับถ้าเราใช้สามชั้นทั้งหมดเลยเนี่ยมันก็จะมันเกินไปแล้วก็จะเลี่ยนเกินไปครับเราก็เลยใช้สันคอด้วยเวลาเราทานเนี่ยมันก็จะมีเนื้อให้ทานเยอะขึ้นนะครับเราก็หั่นเป็นชิ้นลูกเต๋าใหญ่ๆเหมือนกันเลยนะครับพอหั่นเสร็จเรียบร้อยเราพักทิ้งไว้นะครับต่อไปเรามาหั่นขิงอ่อนครับตัวขิงอ่อนเนี่ยเราจะหั่นให้เป็นแผ่นก่อนนะครับจากนั้นเราก็วางซ้อนกันแล้วก็มาซอยให้เป็นเส้นครับ ตัวขิงเนี่ยจะช่วยเพิ่มความหอมให้น้ำแกงเนี่ยมันหอมขึ้นด้วยครับ ต่อไปเป็นสับปะรดครับ อันนี้เป็นเคล็ดลับเลยนะครับ จะช่วยให้หมูของเราเนี่ยนุ่มชุ่มฉ่ำนะครับ แล้วก็เพิ่มความหวานอมเปรี้ยวให้กับน้ำแกงของเราด้วยครับ เราจะซอยให้เป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาหมักหมูนะครับ วันนี้เราใช้หมูทั้งหมด สาม กิโลกรัมเนี่ย ซึ่งมันก็จะเยอะพอสมควรนะครับ เราก็เลยจะหมักหมูในกระทะไปเลยนะครับ โดยการใส่หมูลงไปนะครับ ตามด้วยพริกแกงครับ เราจะใช้พริกแกงทั้งหมด สี่ร้อย กรัม ต่อหมู สาม กิโลกรัมนะครับ ต่อไปเป็นผงฮังเลนะครับ อันนี้ขาดไม่ได้เลยนะครับ ผงฮังเลเนี่ยจะช่วยเพิ่มความหอมแล้วก็เพิ่มสีสันด้วยนะครับ มันจะเป็นเครื่องแกงแบบทางเหนือนะครับ รสชาติเนี่ยหอมคล้ายๆผงกะหรี่นะครับ พอใส่ทั้งสองซองเสร็จแล้วเราก็ขยำพริกแกงกับหมูเนี่ยให้เข้ากันเลยครับ ขยำบี้พริกแกงเนี่ยให้กระจายให้ทั่วหมูเลยนะครับ คลุกเคล้าแบบนี้ไปให้ทั่วๆนะครับ ใช้เวลาคลุกเคล้าเนี่ยประมาณสักห้านาทีนะครับ พอคลุกเคล้าหมูทั่วแบบนี้แล้วเราก็จะหมักทิ้งไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงครับ พอเราหมักหมูกับพริกแกงไว้หนึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาเริ่มทำกันเลยนะครับ ขั้นแรกเราก็เปิดแก๊สไฟอ่อนๆก่อนนะครับ จากนั้นเราก็ผัดหมูกับพริกแกงเนี่ยให้หอมเลยครับ ค่อยๆผัดไปเรื่อยๆนะครับ คลุกเคล้าแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ ผัดจนหมูเนี่ยมันเซ็ตตัวแข็งขึ้นนะครับ แล้วก็พริกแกงเนี่ยส่งกลิ่นหอมครับ จากนั้นเราก็เติมน้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยนะครับ มันจะได้พริกแกงเนี่ยจะได้ไม่ไหม้นะครับ แล้วก็หมูเนี่ยจะได้เซ็ตตัวง่ายขึ้นครับ ผัดแบบนี้ไปสักพักหนึ่งนะครับ หมูเนี่ยจะเริ่มแข็งขึ้นเด้งๆขึ้นแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ครับ ต่อไปเราก็จะเติมน้ำเปล่าลงไปนะครับ ให้ท่วมตัวหมูเลยครับ วันนี้เราใช้น้ำเปล่าทั้งหมดประมาณสองลิตรนะครับ พอเราเติมน้ำเปล่าเสร็จแล้วเราเร่งเป็นไฟแรงเลยนะครับ เรากดหมูให้มันจมในน้ำแกงนะครับ แล้วก็ปิดฝาตั้งทิ้งไว้จนน้ำเดือดนะครับ พอน้ำเดือดแล้วเราจะใส่ถั่วลิสงลงไปครับ แล้วก็ตามด้วยสับปะรดครับ ตัวถั่วลิสงเนี่ยเพื่อนๆจะคั่วหรือไม่คั่วก็ได้นะครับ พอเราใส่ถั่วลิสงกับสับปะรดลงไปแล้วเราก็คลุกเคล้าให้มันเข้ากันนะครับ จากนั้นเราก็เกลี่ยหมูให้จมน้ำแกงครับ แล้วเราก็ปิดฝาเคี่ยวทิ้งไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงครับ ระหว่างนั้นเราต้องคอยมาเปิดฝาคนเรื่อยๆนะครับ อย่าทิ้งไว้นานนะครับ ไม่งั้นหมูเนี่ยอาจจะไหม้ก้นได้นะครับ คนทุก สิบถึงสิบห้า นาทีก็ได้ครับ พอหมูเริ่มสุกเนี่ยตัวมันมันก็จะเริ่มออกมานะครับเราก็จะต้องมาตักมันออกด้วยนะครับตัวน้ำมันแดงๆเนี่ยเราจะต้องตักออกให้หมดเลยนะครับ พอเราเคี่ยวไปประมาณหนึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ ขั้นตอนนี้เราเบาเป็นไฟอ่อนครับเรามาเริ่มปรุงรสกันนะครับอย่างแรกเราใส่น้ำมะขามเปียกครับ ตามด้วยซีอิ๊วขาว ผงปรุงรส แล้วก็ซีอิ๊วดำครับ จากนั้นเราก็คลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันครับ ขั้นตอนนี้เราจะใส่ขิงซอยลงไปด้วยครับ แล้วก็กระเทียมครับ จากนั้นเราก็คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันครับ แล้วเราก็จะเคี่ยวไฟอ่อนๆแบบนี้ไปอีกประมาณหนึ่งชั่วโมงครับ ขั้นตอนนี้เพื่อนๆต้องคอยมาคนเรื่อยๆเลยนะครับเพราะว่าน้ำมันเริ่มแห้งแล้วนะครับมันอาจจะไหม้ก้นได้ครับ พอเราเคี่ยวไปประมาณหนึ่งชั่วโมงแล้วนะครับเรามาดูว่าหมูของเราเนี่ยมันจะเริ่มเปื่อยแล้วนะครับลองใช้ทัพพีเนี่ยกดดูก็ได้นะครับถ้ากดแล้วขาดแบบนี้แสดงว่ามันเปื่อยแล้วนะครับ พอหมูเปื่อยแล้วขั้นตอนต่อไปเราจะมาใส่น้ำตาลครับวันนี้เราใช้น้ำตาลอ้อยนะครับถ้ามันเป็นก้อนอยู่เราไปทุบให้มันแหลกก่อนนะครับเวลาเราใส่ลงไปมันจะได้ละลายง่ายขึ้นครับ น้ำตาลเนี่ยเราจะใส่เป็นอย่างสุดท้ายเลยนะครับเราจะไม่ใส่ตอนแรกเพราะว่าน้ำตาลเนี่ยมันจะไปรัดหมูทำให้หมูเนี่ยเปื่อยช้านะครับเราเลยใส่น้ำตาลเป็นอย่างสุดท้ายครับ พอเราใส่น้ำตาลลงไปแล้วเราก็จะชิมรสชาตินะครับรสชาติของแกงฮังเลเนี่ยมันจะหวานนำแล้วก็เค็มตามนะครับแล้วก็เปรี้ยวเป็นอย่างสุดท้ายนะครับตัวเปรี้ยวเนี่ยจะทำให้แกงเนี่ยมันมีความกลมกล่อมนะครับเวลาเพื่อนๆใส่น้ำมะขามเปียกเนี่ยจะต้องระวังนิดนึงนะครับอย่าใส่ไปเยอะนะครับค่อยๆใส่แล้วก็ชิมรสชาติไปเรื่อยๆนะครับถ้ามันเปรี้ยวนำเนี่ยมันจะไม่อร่อยนะครับตัวเปรี้ยวเนี่ยจะใส่ตามเป็นอย่างสุดท้ายเลยนะครับ พอเราชิมรสชาติได้อย่างถูกใจแล้วนะครับเราก็จะเคี่ยวต่ออีกสักเล็กน้อยนะครับให้น้ำเนี่ยมันงวดลงครับพอน้ำมันงวดลงประมาณนี้ก็ถือว่าใช้ได้ครับเราก็ปิดไฟตักใส่ถ้วยเสิร์ฟได้เลยครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับแกงฮังเลแบบทางเหนือนะครับแต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดเนี่ยรสชาติของแกงฮังเลก็จะแตกต่างกันไปนะครับบางจังหวัดก็จะมีความเค็มนำบางจังหวัดก็จะมีความหวานนำนะครับแล้วแต่พื้นที่แล้วแต่พริกแกงของแต่ละที่ด้วยนะครับความหอมรสชาติของพริกแกงแต่ละที่ก็แตกต่างกันไปนะครับเพื่อนๆก็สามารถเลือกปรุงรสชาติได้อย่างที่ชอบได้เลยนะครับแต่ส่วนตัว daddy เนี่ยชอบให้มันมีความหวานนำเค็มตามแล้วก็เปรี้ยวตามเป็นอย่างสุดท้ายนะครับมันก็จะกลมกล่อมแล้วก็จะอร่อยพอดีเลยนะครับจิ้มกับข้าวเหนียวร้อนๆเนี่ยอร่อยมากๆเลยนะครับเราทำครั้งหนึ่งหม้อใหญ่ๆแบบนี้นะครับสามารถเก็บแบ่งใส่ถุง ใส่ช่องฟรีซไว้ได้นะครับ พอเราจะทานเราก็นำมาอุ่นทาน เก็บไว้ได้หลายเดือนเลยนะครับ เพื่อนๆลองไปทำทานดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ Daddy ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ